ทีนี้กระแสหลวงปู่ลิ้นเพราะชาวบ้านเนี่ยเชื่อถือในหลวงปู่ลิ้นมากนะคะเดี๋ยวจะให้ฟังคลิปนี้ ให้ฟังคลิปนี้นะคะคลิปนี้ คลิปนี้นี่ฟังทีๆนะคะท่านพศเดี๋ยวท่านพศเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะให้ดูรูปก่อนให้ดูรูปก่อน หลวงปู่ลิ้นก่อนหลวงปู่ลิ้นอ่ะสุมาเตอเจ้าอันนี้ไม่ได้ตั้งใจเอารูปมามาเลยนะคะสุมาเตอเจ้าอันนี้คือจะมาให้ดูนะคะเพราะเราก็นับถือนะคะเพราะท่านหลวงปู่ลิ้นเนี่ยนะคะเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะท่านเกิดนะคะหลวงปู่ลิ้นนะคะหลวงปู่ลิ้นท่านเกิดสิบกรกฎาคมสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดปีชวดค่ะเพื่อนๆปีชวดปีชวดหนูขึ้นแปดค่ำนะคะแปดค่ำเดือนสิบนะ ชัดเจนนะคะตรงนี้ตรงนี้ชัดเจนนะคะว่าเป็นปีชวดนะคะปีชวดขึ้นแปดค่ำเดือนสิบนะคะฟังนะคะเกิดวันที่ สิบ สิบกรกฎาคมแต่มาฟังมาฟัง มาฟังท่านผู้นี้นี่ เอ๊ะมาฟังท่านผู้นี้นะ
ปู่ลิ้น หลวงปู่ลิ้นนี่เกิดวันสองค่ำ เดือนสิบเอ็ดปีมะแม่ มรณภาพอายุสี่สิบเจ็ดพรรษา ถ้าจำไม่ผิดนะ ขึ้นสองค่ำเดือนสิบเอ็ด ทำไมพระอาจารย์ถึงจำได้แม่น เพราะว่าหลวงปู่ลิ้น ของพระอาจารย์ก็เกิดเกิดขึ้นสองค่ำเดือนสิบเอ็ดเหมือนกัน นะ แล้วก็ปีมะแม่เหมือนกัน พระอาจารย์เลยว่าเอ้าทำไมเพิ่นเกิดวันเดียวกันกับพระอาจารย์ หลวงปู่ลิ้นนะนะที่อยู่บนถ้ำผาแอกนะ
จำผิดละท่าน
นะ <coughs> พอเราไปดูเข้ามันก็เลยทำให้เราจำได้เพราะว่ามันเป็นวันเดียวกัน นะมันมันน่าจะเป็นความบังเอิญหรือเปล่าเนาะนะ
เรียกคนเรียกวัวมาฟังสิวันวันเกิดอ่ะวันเกิดอ่ะ
หลวงปู่ลิ้นเนี่ยท่านจะ
ท่านท่านบอกว่านะคะคือท่านพศเนี่ยนะคะท่านพศเนี่ยเขาเกิดยี่สิบสามกันยายนสองสองนะคะนะคะขึ้นสองค่ำเดือนสิบเอ็ดปีมาแม่แต่หลวง มานะวันที่นะวันที่เขาเกิดยี่สิบสามนะคะยี่สิบสาม หลวงปู่เกิดวันที่สิบ ท่านเกิดเดือนกันยาหลวงปู่เกิด เดือนอะไรคะกรกฎา ท่านเกิด ปีมาแม่ หลวงปู่ เกิดปีชวดเอา <laughs> นะคะท่านเกิดสองค่ำเดือนสิบเอ็ดหลวงปู่เกิดแปดค่ำเดือนสิบ แล้วในคลิปคือทำไมมันถ้าท่านไม่ได้เกิดปีปีมาแม่ท่านไม่ได้เกิดปี เดือนขึ้นค่ำหรือแม้แต่เดือนไม่เหมือนกันสักอย่างเลยค่ะไม่เหมือนกันสักอย่างแต่ทำไมท่านหรือท่านจำผิดหรือท่านอันนี้พยายามจะถามด้วยความแบบว่าเขาไม่เข้าใจนะว่าท่านจำผิดหรือว่า หรือว่ายังไงก็เออเราก็ดูภาพชัดเจนนะคะภาพชัดเจนเพื่อนๆลองไปดูก็ได้นะคะไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้เลยนะเนี่ยดูจริงๆเขาเกิดปีชวดเขาเกิดเขาบอกไว้เลยว่าวันเดือนปีเกิดแล้วเขาก็มรณภาพปีชวดคือท่านหลวงปู่ลิ้นเนี่ยเขาเกิดปีชวดมรณภาพปีชวดปีเดียวกันแต่ท่านอาจารย์หยางมาบอกเอี่ย
นี่ก็จะมีปู่ลิ้น
ท่านพศ
หลวงปู่ลิ้นนี่เกิดวันสองค่ำ เดือนสิบเอ็ดปีมะแม่ มรณภาพอายุสี่สิบเจ็ดพรรษา ถ้าจำไม่ผิดนะ ขึ้นสองค่ำเดือนสิบเอ็ด
ปีชวดค่ะปีชวดค่ะ
ทำไมพระอาจารย์ถึงจำได้แม่น เพราะว่าหลวงปู่ลิ้น ของพระอาจารย์ก็เกิดเกิดขึ้นสองค่ำเดือนสิบเอ็ดเหมือนกัน นะ แล้วก็ปีมะแม่เหมือนกัน พระอาจารย์เลยว่าเอ้าทำไมเพื่อนเกิดวันเดียวกันกับพระอาจารย์ หลวงปู่ลิ้นนะนะที่อยู่บนถ้ำผาแอกนะ
คนละวันเลย
นะ <coughs> ถ้าเราไปดูครับมันก็เลยทำให้เราจำได้เพราะว่ามันเป็นวันเดียวกัน นะมันมันน่าจะเป็นความบังเอิญหรือเปล่าเนาะนะ
อืม
หลวงปู่ลิ้นเนี่ยท่านจะ
น่าเป็นความบังเอิญ คือมันไม่ใช่ความบังเอิญเลยทั้งสิ้นนะคะเพราะว่ามันคนละอย่างคนละวันแต่ขั้นพยายามเอาเลขสิบเอ็ดโยงเข้ามาใช่เอาเลขสิบเอ็ดโยงเข้ามาหรือเปล่าแล้วยิ่งจำเลยยิ่งมีความเชื่อนะคะก็ไปเชื่อกันใหญ่แล้วต้องการให้คือช่วงนั้นกระแสหลวงปู่ลิ้นเนี่ยนะคะคือออกออกทั้งแบบข่าวทุกช่องออกข่าวทุกช่องในถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ลิ้นว่าหลวงปู่ลิ้นนี่เป็นพลาสติกสุปฏิปันโนชนิดที่แบบว่าถ้าสมมติว่าคุณขึ้นไปเนี่ยบางทีท่านสามารถที่จะเดาจิตใจของคุณได้ที่มีตัวตัวเงินตัวทองที่ไหล ไหลเข้าไปใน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 ซอกหินน่ะแล้วมีคนที่เดินขึ้นไปแล้วเอาอันนั้นไปปิดไปปิดซอกหินไว้ใช่ไหมพอขึ้นไปบนภูเขาหลวงปู่ลิ้นก็ทักว่าจะไปปิดทางเดินเขาทำไมปล่อยเขาออกมาคนนั้นก็ถึงกับสะดุ้งว่าอุ้ยไปรู้ได้ยังไงอ่ะหลวงปู่นี่ศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือเป็นที่มาของความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่เยอะมากเลยจนข่าวเอาไปจำลองเหตุการณ์เอาไปเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละคือสิ่งที่ชาวบ้านกลัวมากกลัวที่จะโดนเอฟเฟกต์เรียกว่าอะไรคะสิ่งที่ลบหลู่ที่พี่ซวยปักธูปกับหัวลงแล้วลบหลู่เนี่ยแหละคือชาวบ้านเชื่อพอชาวบ้านเขาเชื่อเขามีความเชื่อว่าเขาผูกพันกับกับวัดภูผาแอกใช่ไหมล่ะเขาผูกพันกับหลวงปู่ลิ้นนั่นแหละแล้วสิ่งที่ท่านพูดนี่คือเราอยากรู้ว่าด้วยเหตุวัตถุประสงค์อะไรท่านถึงพูดทั้งๆที่ที่วันเดือนปีเกิดทุกอย่างก็ไม่ได้ตรงกันเลยแต่ท่านโยงให้เป็นตรงทั้งๆที่ท่านไม่คิดหรือว่ามันอยู่ในโซเชียลวันหนึ่งวันใดคนก็จะขุดมาคนก็จะขุดมาเนี่ยทุกคำพูดมันขุดได้แล้วมันหลักฐานเขาหลาอย่างเงี้ย เขาระบุวันเดือนปีเกิดวันเสียชีวิตหลาอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้ท่านจะว่ายังไงอะท่านจำผิดเหรอหรือยังไง เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ แต่ชาวบ้านเขารู้ชาวบ้านเขารู้ยิ่งที่ชาวบ้านรู้ก็สึกโอ้โห ว่าไปได้ยังไงไปว่าไปเกิดวันเดียวกับหลวงปู่ลิ้นมันเป็นเหตุบังเอิญหรือไงฮะมันไม่ใช่เหตุบังเอิญแล้วค่ะผิดทุกอย่างเลย ผิดทุกอย่างผิดทุกกรณี นี่แหละแล้วมันจะไปเอ่อมันจะไปเข้าข่ายไหมล่ะเขาเรียกว่าศิลปะปรามาสป่ะ จริงๆนะศิลปะปรามาสป่ะทางที่ดีนะท่านเนี่ยควรจะเอาดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมาหลวงปู่ลิ้นเสียจริงๆนอกจากพี่ซวยปักธูปกับหัวเคี้ยวถ่านไม่กล่าวคำสาบานที่เต็มเต็มเม็ดเต็มอันท่านยังมาให้อย่างนี้ใช่ไหมคะไม่รู้ว่าด้วยเจตวัตถุประสงค์อะไรหรือเจตนาอะไรก็ตามเจตนาช่วยค่ะเจตนาเป็นกรรมและนี่คือคือสิ่งที่ชาวบ้านนับถือและทีเนี้ยได้พูดไม่รู้ว่าพูดปลดหรือหรือด้วยความไม่รู้นะคะเอาธูปดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมาซะเถอะจริงๆนะจริงๆท่านโหนกระแสก็ก็ถึงก็ไม่รู้ว่าถึงถึงถึงบอกว่าช่วงนั้นคือช่วงหลวงปู่ลิ้นเนี่ยกำลังชาวบ้านเนี่ยนะคะกำลังแบบแบบสไตร์กันไงสไตร์กันแล้วก็ ข่าวกำลังออกว่าทำไมชาวบ้านถึงต้องสไตร์พี่จำเลยขนาดนั้นก็เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเนี่ยนับถือหลวงปู่ลิ้น ชาวบ้านถึงแบบคิดว่าหูคนเฒ่าคนแก่ถึงคิดว่าต่อไปหมู่บ้านเราจะมีอันเป็นไปไม่มีคนคนคนลบหลู่หลวงปู่ลิ้นวันนั้นเป็นวันที่ที่จำเลยแทบจะอยู่ไม่ได้นะคะถ้าถ้า เอ่อ ถ้า ถ้าไม่มีเออนั่นน่ะเข้าข้ามผ่านเออถ้าไม่มีคนขอชีวิตไว้นะวันนั้นน่ะถ้าไม่มีคนขอชีวิตไว้นะวันนั้นน่ะ จำเลยไม่มีที่อยู่นะจำเลยจะไปอยู่ที่ไหนล่ะไปอยู่วังเยี่ยมอย่างนี้เหรอแต่เจตนาของท่านนี่คือท่าน ท่านเกาะกระแสหรือเปล่าเกาะกระแสหลวงปู่ลิ้นวันนั้นหรือเปล่าต้องการเปลี่ยนความเชื่อของคนในระบบว่าหนึ่งท่านกับหลวงปู่ลิ้นมีอะไรที่เกี่ยวโยงกันมีความวิเศษอะไรตรงกันหรือเปล่านะคะอยากจะถามตรงนี้ถ้าไม่ใช่ก็ ไปขอขมาเสียอยู่ที่จิตค่ะทุกอย่างอยู่ที่จิตอยู่ที่เจตนาการกระทำของเราเราเห็นแล้วเราก็ว่าเออเนาะ นั่นน่ะขนาด ขนาดเนี้ยหลักฐานมันทนโทษเนี่ยก็ยังว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมฟันนี่เกลอเธอทันป่ะเธอมาทันป่ะเธอมาทันป่ะที่ที่เกิดวันเดียวกับหลวงปู่ลิ้นน่ะ ปีเดียวกับหลวงปู่ลิ้นน่ะหลวงปู่ลิ้นเขาไม่ได้เกิดปีมาเมียเขาเกิดปีชวด เขาเกิดปีชวดเออนะวันนี้เกิดนะแน่แหกไปอีกแล้ว